สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณค Krunamfon อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณ Krunamfon มีใบกิจกรรมตามหน่วยการเรียนรู้มาฝากเด็กๆกันค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยสัตว์น่ารักค่ะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของเรานะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะเราจะเรียนตั้งแต่วันจันทร์ที่ 5 ตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่เราเรียนชดเชยวันเสาร์ที่ 9 ตุลาคมนะคะ ใบกิจกรรมของเรานะคะ มี 6 ใบกิจกรรมเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบกิจกรรมใบที่ 1 กันนะคะเด็กๆ ใบกิจกรรมใบที่ 1 นะคะ ใช้เรียนในวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคมค่ะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ วาดภาพสัตว์ที่เด็กๆชอบที่สุดเลยนะคะ มา 1 ภาพ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ จะมีช่องว่างตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดลงไปได้เลยค่ะ กิจกรรมใบที่ 2 นะคะ ใช้เรียนในวันอังคารที่ 6 ตุลาคมนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นภาพสัตว์นะคะ ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดใดนะคะ หรือว่าสัตว์ประเภทใดที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ เด็กๆก็โยงลูกศรเข้ามาตรงสระน้ำได้เลยค่ะ กิจกรรมใบที่ 3 นะคะ ใช้เรียนในวันพุธที่ 7 ตุลาคมค่ะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ ถ่ายภาพ หรือว่าถ่ายรูปสัตว์เลี้ยงของเด็กๆนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองนะคะ ส่งเข้าไลน์กลุ่มห้องเรียนของตนเองนะคะ แล้วคุณครูประจำชั้นก็จะให้คะแนนตามมาทีหลังนะคะ ให้คุณครูประจำชั้นก็จะให้คะแนนตามลำดับถัดไปนะคะ กิจกรรมใบที่ 4 ค่ะ ใช้เรียนในวันพฤหัสที่ 7 ตุลาคมนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพที่กำหนดให้ แล้วก็ระบายสีภาพที่คล้ายกันนะคะ เด็กๆคะ ที่คล้ายกันกับตัวอย่างนะคะ ระบายแค่หนึ่งอย่างนะคะ สมมติว่าภาพแรกนะคะ เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพยีราฟใช่ไหมคะ ส่วนตัวเลือกที่คุณ Krunamfon ให้เลือกจะมีทั้งหมด 3 ภาพนะคะ ให้เด็กๆเลือกภาพที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ระบายสีแค่ 1 ภาพเท่านั้นนะคะ กิจกรรมใบที่ 5 ค่ะ ใช้เรียนในวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคมนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะ พร้อมกับฝึกอ่านและระบายสีให้สวยงามค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น บทกลอนหรือว่าบทอาขยานนะคะ ของสัตว์น้ำนะคะ เด็กๆสามารถหยิบใบกิจกรรมนะคะ ขึ้นมาดูพร้อมคุณ Krunamfon ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณ Krunamfon จะพาเด็กๆอ่านก่อนนะคะ ปลาปูกุ้งหอย อีกเต่าจระเข้ เป็นสัตว์น้ำทะเล น้ำจืดก็มีนะคะ เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ กิจกรรมใบสุดท้ายค่ะ กิจกรรมนะคะใช้เรียนในวันเสาร์ที่ 9 ตุลาคมนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่า ให้เด็กๆนะคะ ช่วยพาน้องสัตว์น่ารักนะคะ เดินทางตามเส้นปะ ไปหาอาหารนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ มดก็จะเดินทางไปหามะม่วงค่ะ เด็กๆจะให้อาจจะช่วยให้เดินยังไง เด็กๆก็จับดินสอมาแล้วก็ลากเส้นนะคะ ให้พี่มะม่วงเดินตามเส้นตรงไปนะคะ ให้พี่มดนะคะ เดินตามเส้นตรงไปนะคะ แล้วก็ภาพอื่นๆอีกตามมานะคะ ค่ะเด็กๆคะถ้าเด็กๆไม่เข้าใจในเนื้อหาในส่วนตรงไหนนะคะ สามารถกลับไปย้อนดูคลิปของคุณ Krunamfon ได้เลยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อๆไปหรือว่าคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ